กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ พ้อกับผมคือเก่านะครับ เชฟนกแก้วสายฟู้ดการกินบ่เฮ็ดให้จ่อยนะครับ มากับช่องแรปเปอร์การเกษตรนะครับ ก่อนที่พ่อแม่พี่น้องนะครับสิรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ ในช่องแรปเปอร์การเกษตรเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับ ให้กับผมเฮ็ดคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งแปลงทดลองนะครับ เป็นนาลุ่มนะครับ หรือว่านาลงนาฮ่องนะครับ สิสำหรับที่ทดลองโยนข้าวน่าน59นะครับ ว่าสิสามารถอยู่ต่อน้ำเลิกๆได้บ่นะครับ มื้อนี้นะครับก็มีนะครับ คนมาปั่นให้นะครับ คุณยายพิสมัยนะครับ อายุเกือบ 60 ปีนะครับ มาปั่นนาให้ เบิ่งสเต็ปของลาวนะครับ โอ้ อันนะ นี่ครับ เบิ่งนะครับ โอ้ บ่ธรรมดานะครับ ถึงแก่ก็ยังมีไฟนะครับ เบิ่งสเต็ปการปั่นของลาวนะครับ พี่น้อง พุ้นนะ ลาวมาปั่นนาให้ นาลาวก็นี่นะครับ อยู่นี่ละใกล้ๆนี่ เพราะว่ารถไถมันจอดอยู่นี่ เทื่อแรกผมว่าสิเอารถไถน้อยมาลง มันล่มครับ ล่มลงบ่ได้ ลาวก็เลยว่าลาวสิมาเฮ็ดให้นะครับ ก็โอ้ ได้การของลาวอยู่นะครับ พ่อแม่พี่น้อง พุ้นนะ เบิ่งนะครับ อันนี้ลาวปั่นรอบสองแล้ว รอบสามลาวก็สิมอบนะครับ นี่ครับ ละมื้ออื่นก็สิทำการโยนนะครับ ข้าวน่าน59เบอร์18 ตราซิโต้นะครับ แปลงนี้สิค่อนข้างโยนสิห่างนะครับ สิใช้ระยะประมาณ 30 ถึง 40 เซนติเมตรนะครับ ความห่างถึง 45 เซนติเมตรนะครับ สิทดลองโยนห่างๆลองเบิ่งนะครับ สำหรับแปลงนี้นะครับ เพราะว่าหนึ่ง มันเป็นนาลงนะครับ หรือว่านาลุ่มนะครับ นาลุ่มนะครับ นาฮ่องนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เบิ่ง คุณยายพิสมัยลาวปั่น โอ้ย บ่ธรรมดา บ่ธรรมดาครับ นี่ครับ เพราะว่ามันเป็นนาลุ่มนะครับ มันสิได้ผลบ่นะครับ เพราะว่าสิทดลองโยนเบิ่งนะครับ สำหรับข้าวน่าน59ตราซิโต้นะครับ แปลงนี้นะครับ พื้นที่ทั้งเบิด 1 ไร่นะครับ นี่นะพี่น้อง 1 ไร่ เฮาสิมาเบิ่งว่ามันสิน้ำท่วมตายบ่ หรือว่ามันสิได้เกี่ยวบ่นะครับ ก็ให้พี่ให้น้องนะครับ ติดตามเบิ่งนะครับ สำหรับ FC สู่ผู้สู่คนนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ อยากเฮ็ดนาโยนหรือว่าสนใจพันธุ์ข้าวน่าน59นะครับ หรือว่าสิเป็นข้าวหอมสยามนะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับกำลังมาแรงอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นข้าวนาปังนะครับ หรือว่าข้าวบ่ไวต่อแสงนะครับ CP16 นะครับ พี่น้องเป็นข้าวเม็ดสีแดงนะครับ ให้ผลผลิตสูงนะครับ แล้วก็มีความอ่อนนุ่มนะครับ สามารถกินได้นะครับของ CP นะครับเขาสิเฮ็ดนะครับ เพราะว่าปีนี้เฮ็ดนั่นเห็นว่า โอ้เราเห็นป่าเราเห็นป่าพี่น้องเราเห็นป่า ยายพิษเราเห็นปลาคอใหญ่นั่นโอ้ไปแล้วไปเร็วหลายไปแล้วว่า นี่ครับ เบิงเบิงสเต็ปนะครับของการปั่นของเรานะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ สนใจอยากทดลองเฮ็ดนาโยนหรือว่า สนใจพันธุ์ข้าวก็สามารถ สอบถามได้นะครับ กับช่องแร๊พเปอร์การเกษตรนะครับผู้หนาเบิ้งโอ้ยว่าธรรมดาอีหลียายพิษนี่ นี่ครับ เอาสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับค่ำมืดละเดี๋ยวเราก็สิมอบอีกรอบหนึ่งสำหรับมื้อนี้ก็กราบสวัสดีครับ